มีการพัฒนาที่ดีโดยลำดับปัจจุบันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พุทธศักราช สองสี่เจ็ดหก เป็นวันประกาศใช้พระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช สองสี่เก้าหก กระทรวงมหาดไทยจึงได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนของทุกปี เป็นวันเทศบาล ขอแสดงความยินดีและส่งความปรารถนาดีต่อทุกท่านมาณที่นี้ เทศบาลถือเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งการแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ขอให้ผู้บริหารของเทศบาลทุกแห่งอาศัยหลักธรรมาภิบาลในการขับเคลื่อนภารกิจให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาในทุกระดับ อาทิยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปี แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม นโยบายของรัฐบาล และ สิบเจ็ด เป้าหมายการชาติ และน้อมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชน ในโอกาสนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ อีกทั้งพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดปกป้องคุ้มครองผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลพนักงานเทศบาลและบุคลากรทุกท่าน ตลอดจนครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานมีกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาที่ที่เข้มแข็ง พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยกันนำพาท้องถิ่นไทยให้เป็นที่พึ่งของประชาชน และเป็นหลักในการพัฒนาประเทศต่อไปพลพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย สำคัญของเทศบาลที่เราได้ เป็นตัวแทนของพี่น้องในการดูแลบริการประชาชน นะครับ เมื่อกี้มี ประชาชนมาติดต่อ งานของเทศบาลนะครับ ผมก็มีโอกาส ได้เดินเข้าไปทักทาย ถ้าเกิดว่า มีพี่น้องประชาชนเข้ามาใช้บริการของเทศบาล ผมก็ถ้าเกิดมีโอกาสได้พบก็จะเข้าไปพูดคุยนะครับ เมื่อกี้ก็เขาก็มาผู้หญิงสองท่าน ก็มาติดต่อในเรื่องของการ ทะเบียนทะเบียนบ้านทะเบียนราษฎร์นะครับ ก็บอกว่ามีปัญหาติดขัดอะไรไหมนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ได้รับคำชื่นชมจากประชาชนนะครับว่า เจ้าหน้าที่ของ งานทะเบียนได้ดูแลอย่างดีนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมแล้วก็คณะผู้บริหารรวมทั้งสมาชิกสภาทุกท่านนะครับ อยากเห็นคำพูด อยากเห็นรอยยิ้มของประชาชนในลักษณะที่เป็นการตอบรับที่ดีกับการทำงานของพวกเรานะครับ ผม รับใช้พี่น้องประชาชนโดยได้ การไว้วางใจจากประชาชนนะครับ สองปีกว่าๆก็พยายามตั้งใจนะครับเพราะว่าเรา โอกาสที่มาเป็นตัวแทนก็ไม่ใช่ว่าง่ายนะครับเมื่อมีโอกาสที่มาทำหน้าที่แล้วเราก็ต้องตระหนักแล้วก็คิดถึงตลอดว่า ใครให้เรามาทำหน้าที่นะครับก็คือประชาชนเพราะฉะนั้นท่านเป็น เครื่อง เครื่องมือหลักในการทำงานของการบริการประชาชนก็ฝากนะครับทุกท่านว่า เมื่อสักครู่ที่ผมได้เล่าก็อยากให้มีคำพูดนะ ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนเกิดประโยชน์กับท้องถิ่นนะครับเมื่อสักครู่ในการอ่านสารนะครับมี หลักใหญ่ใจความก็คือการแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วน นะครับผมก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับว่าถ้าเกิดว่ามี พี่น้องประชาชนมีการ ร้องทุกข์ร้องเรียนหรือว่ามีความต้องการอะไรที่ผ่านมายังผมผ่านมายังสมาชิกนะครับก็จะเอาข้อมูล เอาปัญหาต่างๆนะครับไปมอบให้กับทุกกองงานที่เกี่ยวข้อง นะครับแล้วก็พูดมาโดยเสมอนะครับว่าเราเป็นครอบครัวกระจับอะไรที่มันช่วยเหลือกันได้อะไรที่มันแชร์ในเรื่องของการทำงานเราก็ แบ่งเบาภาระกันนะครับช่วยเหลือกันนี่คือครอบครัวที่อยากจะเห็น นะครับก็ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับช่วงสุดท้ายนะครับก็ ช่วงบ่ายเราก็จะมีกิจกรรมสร้างสีสันสร้างรอยยิ้มนะครับ